อี พี นี้จะมาเล่ามหากาพย์การกู้ยืมเงินกยศว่ากู้ยังไง วิธีการชำระหนี้ และถ้าชำระหนี้หมดแล้วควรทำอย่างไร ไปฟังกันเลยฮาฟ ที่บ้านอยากให้มีเงินสำรองเผื่อการเรียนต่อในอนาคต กรณีที่พ่อกับแม่หาเงินส่งไม่ทัน แม่ก็เลยบอกว่ายืมไว้เลยเผื่อฉุกเฉิน เรากู้ยืมตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าประมาณช่วงเทอมหนึ่ง แต่ปัจจุบันเราไม่แน่ใจนะว่าเริ่มกู้ได้ตั้งแต่ม.ไหน ลองสอบถามครูประจำชั้นหรือครูแนะแนวได้เลย ตอนนั้นได้เดือนละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาท เป็นค่าครองชีพเพราะที่โรงเรียนไม่ได้จ่ายค่าเทอม อันนี้ต้องบอกว่าขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละคนจริงๆ ยืมไว้ก่อนก็ไม่เสียหายนะ แต่ทุกการกู้ยืมมีดอกเบี้ยเสมอ ซึ่งการกู้ยืมกยศดอกเบี้ยต่ำมากๆ เดี๋ยวจะอธิบายเพิ่มเติมช่วงท้ายๆ พอจบม หก เราจะเรียนต่อหรือไม่เรียนต่อ ทางกยศก็จะส่งจดหมายทวงหนี้มาที่บ้าน โดยแจ้งยอดหนี้ทั้งหมดที่เราเคยกู้ยืมไป สำหรับใครที่เรียนจบม หกแต่ไม่ได้เข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา สามารถจ่ายหนี้กยศที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทยได้เลย แต่จะเสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม สิบ บาท ส่วนตัวเราแนะนำว่าให้จ่ายผ่านแอปกยศ Connect ดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม อันนี้เอาที่เราสะดวก เราเลือกได้ว่าจะกู้เฉพาะค่าเทอมหรือค่าครองชีพ หรือกู้ทั้งสองอย่างก็ได้ ของเรากู้เฉพาะค่าครองชีพ ซึ่งจะได้รับเดือนละ สองพันสองร้อย บาท ถ้าไม่เข้าใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม ลองสอบถามรุ่นพี่ในขณะที่เรียนได้เลย อันนี้จะยาวนิดนึงนะ สตอรี่คือตอนเข้าเรียนปีหนึ่ง เราได้ทุนเรียนดีคือเรียนฟรีสี่ปี ไม่ได้จ่ายค่าเทอมและพักอยู่หอในฟรี ความเข้าใจผิดของเราก็คือเราจบม หก แล้วและเข้าศึกษาต่อในระดับมหาวิทยาลัย ก็คงไม่ต้องรีบจ่ายหนี้กยศหรอกมั้ง เพราะว่ากำลังศึกษาอยู่ คือคิดว่าเรียนจบแล้วค่อยจ่ายครั้งเดียว อันนี้คือผิดมากทุกคนจนกระทั่งมีจดหมายจากกยศฉบับที่สองมาที่บ้านว่าหากไม่ประสงค์กู้ยืมต่อในระดับอุดมศึกษาให้ท่านรีบชำระหนี้วซาน ซึ่งเวลาก็ได้ผ่านล่วงเลยมาแล้วหนึ่งปี ก็คือตอนปีหนึ่งอะเราไม่ได้ทำเรื่องกู้ต่อใช่ไหม พอได้สติปุ๊บ เราเลยลองสอบถามฝ่ายที่ทำเรื่องกยศว่ากรณีที่เราไม่ได้ทำเรื่องกู้ต่อเนื่องตั้งแต่ปีหนึ่งแต่อยากขอกู้ตอนปีสองสามารถทำได้ไหมพี่เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการให้สรุปว่าเราก็สามารถกู้ต่อตอนเรียนปีสองได้จนถึงปีสี่นะทุกคน ขออนุญาตถอนหายใจกับความโง่ของตัวเองหนึ่งครั้ง <laughs> ถอนหายใจแรง อธิบายเพิ่มเติมดังนี้ กรณีที่หนึ่ง จบม หก ไม่เรียนต่อ สามารถชำระหนี้ได้เลย จะมีจดหมายทวงหนี้มาที่บ้าน กรณีที่สอง จบม หก เรียนต่อ แต่ไม่ประสงค์กู้ยืม สามารถชำระหนี้ได้เลย กรณีที่สาม จบม หก เรียนต่อ ประสงค์กู้ยืม ดำเนินการยื่นเอกสารตามประกาศของมหาวิทยาลัยได้เลย และรอชำระหลังจากที่จบการศึกษาแล้ว ก็คือจบป.ตรีปุ๊บ มีงานทำ มีเงินเดือนก็จ่ายได้เลย เหมือนหัวข้อที่หกเลย สามารถจ่ายหนี้กยศได้ที่เคาน์เตอร์ของธนาคารกรุงไทย แต่จะเสียค่าธรรมเนียมเพิ่ม สิบ บาท ส่วนตัวเราแนะนำว่าให้จ่ายผ่านแอปกยศ Connect ดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียม อันนี้เอาที่เราสะดวก กดเข้าไปที่แอปกยศ Connect และกดเลือกวิธีชำระ เลือกจ่ายผ่าน คิว อาร์ Code นะ สะดวกดี ระบบแจ้งเตือนจะช้าหน่อย คือมันไม่ได้อัปเดตแบบ Real Time ต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน ถึงจะมีข้อความแจ้งเตือนว่าท่านได้ชำระแล้วในแอปนะ สำหรับวิธีคำนวณยอดหนี้และตารางการชำระหนี้จะประมาณนี้เลย ปีแรกยอดชำระจะไม่เยอะ แต่ปีถัดไปจะค่อยๆเพิ่มขึ้น ในส่วนของดอกเบี้ยนะปัจจุบันเข้าไปดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บของทางกยศได้เลย ปัจจุบันไม่แน่ใจว่าเรายังเลือกวิธีจ่ายได้เองไหม อธิบายแบบนี้คือ เนื่องจากมีคนไม่จ่ายกยศเยอะ เขาน่าจะมีมาตรการใหม่ คือบริษัทจะหักจากเงินเดือนทุกเดือน ทางฝ่ายบุคคลจะแจ้งรายละเอียด ว่าในแต่ละเดือนจะหักเท่าไหร่ กรณีที่เราต้องการจ่ายเองแบบรายปี ให้แจ้งทาง เอช อาร์ ได้เลย ส่วนของเราเลือกจ่ายเองแบบรายปี ยอดชำระก็ตามตาราง จ่ายทุกวันที่ ห้า กรกฎาคมของทุกปี ซึ่งเราอ่ะปิดยอดไปแล้ว เย้ อันนี้คือไม่มีข้อมูลให้เลย เราแนะนำว่าให้ติดต่อกยศโดยตรง คือเราจ่ายเป๊ะตรงตลอดไม่เคยผิดนัด ปิดยอดหมดก่อนกำหนดด้วย สำหรับช่องทางการติดต่อก็ตามนี้ เมื่อเกิดคำถามไม่เข้าใจ ไม่แน่ใจในเรื่องต่างๆ เราแนะนำให้โทรไปสอบถามดีกว่า อาจจะใช้เวลานาน แต่จะได้คำตอบที่ชัวร์กว่า เราเรียนจบตั้งแต่ปี สองห้าหกหนึ่ง ช่วงนั้นทางกยศพักชำระหนี้ หนึ่งถึงสอง ปีนี่แหละจำไม่ได้ ข้อดีก็คือไม่ต้องจ่ายหนี้และไม่คิดดอกเบี้ย คือดอกเบี้ยคงที่อะไรเงี้ย ตามความเข้าใจนะ แต่เราเลือกที่จะจ่ายเพราะมีงานทำแล้ว แล้วก็พยายามจ่ายเดือนละ ห้าร้อย พันหนึ่งก็ว่ากันไป คือแล้วแต่บางเดือนมีเยอะก็จ่ายเยอะ บางเดือนมีน้อยก็จ่ายตามอัตภาพ ก็พยายามจ่ายทุกเดือนอย่างสม่ำเสมอ อันนี้ก็พูดไม่ได้อีกอะเนาะเพราะว่าภาระของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน แต่อย่างน้อยการที่เราจ่ายทุกเดือนยอดหนี้ก็จะลดน้อยลง เดือนไหนมีเงินเก็บมากก็โปะโปะไปเลย แนะนำให้ขอใบปลอดหนี้เลยอันดับแรก เพื่อเป็นเอกสารยืนยันว่าเราชำระหนี้หมดแล้วนะ ฉันก็คือยื่นเรื่องไปตั้งแต่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด ครบ หนึ่ง ปีแล้วยังไม่ได้รับเอกสารปลอดหนี้เลย และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บใบเสร็จและหน้าหลักฐานการกู้ยืมทุกอย่างเป็นไฟล์ปริ้นและออนไลน์ เผื่อในอนาคตมีการฟ้องร้อง หรือเป็นคดีความ คือเห็นข่าวแล้วแบบคิดไม่ตกจริงๆ แกบางคนปิดหนี้ไปแล้วก็ยังโดนฟ้องร้องอะไรประมาณเนี้ย เพื่อความสบายใจและเวลาเกิดเรื่องจะได้มีหลักฐานนะทุกคน โอเค เราก็รอใบปลอดหนี้อยู่นะ ถ้าได้เอกสารมาเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมาต่อ part สองให้นะ